สำเพ็ง One Day Trip อี พี สอง ยังคงตามล่าหาของไปจัดค่ายจีนเหมือนเดิม signature ไทย ฝรั่งทึ่ง เราซื้ออึ้ง นี่จ้ะใส่ไปบนหัวเดียวนี่ มันพันอะไรกันขนาดนั้นนะเออมันก็เข้ากับบรรยากาศในสำเพ็งอยู่แหละ มีคนเดินไปมาเสียงเบิ้ลรถเหมือนโดนดีดสมองทุกห้านาที แต่คนที่นี่เขาคงชินกันแล้วนะสำเพ็งเนี่ยนะภาษาจีนกลางจะอ่านว่าซานพินเจีย ซึ่งเจียแปลว่าถนน สำเพ็งของที่ขายส่วนใหญ่ก็ต้องซื้อเหมาหรือยกแผงนะถึงจะคุ้ม ดังนั้นคนที่มาส่วนใหญ่ก็ต้องพกเงินสดไว้นะ เพราะว่าที่เนี่ยเขาไม่ค่อยรับสแกน ก็ไม่รู้หรอกว่าเพราะอะไรแต่ ก็มีร้านที่รับอยู่นะ แต่เพื่อความชัวร์ก็แลกไว้เถอะ จราจรจะติดเป็นระยะนะ เพราะขวาปาดมาซ้ายปาดต่อ ใครช้าไม่ต้องมานะ เพราะที่นี่เนี่ยอาศัยความเร็วกับความพลิ้วเขาสู้จ้ะ เพิ่งเห็นว่าคนข้างหน้าใส่โจงกระเบนป๊าดพี่นี่ก็อย่างแฟชั่นนะ ไอแดงต้องภูมิใจนะ แต่แดงคือใครวะ ระหว่างทางก็มีของให้ดึงกระเป๋าสตางค์เราอยู่หลายทีนะ แต่ต้องกระชากกลับเพราะเดี๋ยวเงินไม่พอซื้อของไปทำค่าย อันนี้ทีเด็ดเลยเฟเรโร่เหรอ เด็ดกว่านั้น ฉันคือวาบรูน้องสาวของฟาเรเร่เฮ้พี่ชื่อเลยนะ พาม มาแล้วเลือกดีๆนะ อีกหนึ่งชั่วโมงตลาดเช้าจะปิดแล้ว ยังหาเชือกจีนไม่เจอเลยโหทำไงดีเนี่ยในที่สุดก็เจอร้านที่ตามหาดีใจมาก เป็นร้านที่ขายเชือกและลูกปัดแบบเหมา เข้ามาก็จะมีของแบบนี้นะ แล้วก็มีเจ้าเหมียวมานอนรับ เอ้ย นอนหลับ เอ้ย ถูกแล้วสำหรับเชือกที่จะใช้ถักนะทุกคนภาษาไทยจะเรียกว่าเชือกหางหนู พอถักเสร็จก็จะเรียกเป็นภาษาจีนว่าจงกัวเจียจงกัวแปลว่าจีนใช่ปะล่ะ เจียแปลว่าเชือก นี่คือสิ่งที่เราตามหาก็จะเจอเดินเหนื่อยอยู่นะ อี พี นี้ก็จบแล้วไว้ อี พี น่าจะไปร้านลับในสำเพ็ง มีที่ไหนซ่อนอยู่ไว้รอติดตามนะ แต่ตอนนี้ขอแวะซื้อของกินก่อนไม่ไหวละ บ๊ายบาย